สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ หลังจาก ห่างหายไปหลายวันนะคะ ไม่ได้ทำคลิปลงนะคะ แต่ก็ยังทำช็อตสั้น ให้เห็นกันทุกวันเลยนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ action หุ่นนะ action หุ่นใบหน้าด้านข้างนะคะ เวลาเราจะวาดเนี่ย เราจะวาดยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู action แบบ freehand กันนะคะ ค่ะครูจะ ลากช่วงหน้าผากก่อนนะคะ ด้านข้างนะคะ หุ่นแฟชั่นด้านข้าง ได้สอนไว้แล้วนะคะ วิธีการวาดใบหน้าด้านข้าง นี้เราก็มาวาดหุ่น หุ่นเป็นแบบหลับตานะคะ หลับตา ขนตางอนยาวเลยนะคะ จากนั้นก็วาดช่วงหู วาดหัวออกไปนะคะ ลากเส้นแกนนะคะ ลากเส้นไหล่ ลงมา ตรงนี้ก็เป็นท้ายทอยแล้วก็คอลงมานะคะ แต่ตรงนี้เน้น หน่อย จากนั้นก็ลากเส้นลาดไหล่ ตรงนี้เป็นเส้นอกนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นเอว ลากเส้นมานะคะ ช่วงอก สะโพกนะคะ สะโพกตรง สะโพกตรงนะคะ เส้นแกน มา ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ลากเส้นมา เส้นเป้านะคะ มา ช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ก็มาบรรจบกันนะคะ จากนั้นเราก็ลากเส้น แขนนะคะ เท้าสะเอว ลากเส้นเบาๆลงมานะคะ ตรงนี้ เป็นเข่านะคะ ช่วงสะโพกนะคะ โค้งเส้นหักลงมานิดนึง นะคะ จากนั้นเราก็ลากเส้น มองเห็นไหมคะ ลากเส้นขานะคะ ลากเส้นขา ตรงนี้ลงมาเป็นเข่านะคะ จากนั้นเราก็ลากเส้นขาด้านนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเส้นสะโพกใช่ไหมคะ เส้นสะโพกขออภัยค่ะ ไม่เฉียงนะคะ เส้นสะโพก เอวเฉียงแต่ว่าสะโพกตรงนะคะ เอวเฉียงสะโพกตรงนะคะ ตรงนี้ก็ลงมานิดนึง โค้งนะคะ ก็มารับกันพอดีกับขาด้านนี้นะคะ นี้ก็ลากเส้นมา เท้าสะเอวนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะการวาดหุ่นใบหน้าด้านข้างนะคะ ครูปูวาดไว้ในช็อตสั้นแต่ว่าขานะคะ มองไม่เห็นก็เลยมาต่อกันในคลิปยาวนะคะ วันนี้เราก็ได้หุ่นแฟชั่นนะคะ ใบหน้าแบบมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุด <laughs> ครูก็เลยแล้วแต่นะคะ ใครที่เดี๋ยวขอลบปากหน่อยนะคะ ปากแบบ อ้าว เลอะไปเลย นักเรียนจะได้วาดตามได้นะคะ แล้วแต่เราจะออกแบบนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปุ๊กก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะลองฝึกกันดูนะคะ ก็วันนี้มาแบบสั้นๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ